ยามเช้าคือช่วงเวลาที่ฟ้าค่อยๆเปิด เป็นช่วงเวลาที่โลกทั้งใบยังไม่เร่งรีบ เสียงผู้คนยังไม่ดัง ปัญหายังไม่เข้ามารบกวน ใจยังไม่ถูกดึงไปด้วยภาระรอบตัว นี่คือเวลาทองของชีวิต เวลาที่ใจคนเรานิ่งที่สุด และพร้อมที่สุดที่จะรับพลังดีๆเข้าสู่ข้างใน ในทุกๆวัน เราอาจต้องเจอเรื่องหนัก เจอความกดดัน เจอความคาดหวัง และเจอกับความไม่แน่นอนของชีวิต แต่ก่อนที่โลกภายนอกจะเข้ามากระทบหัวใจของเรา เราสามารถเลือกได้ว่า จะเริ่มวันใหม่แบบเหนื่อยล้า หรือจะเริ่มวันใหม่ด้วยความสงบและปัญญา การฟังธรรมยามเช้า ไม่ใช่เพียงการเปิดเสียงบทสวดธรรมะ ไม่ใช่การทำบุญเพียงภายนอก แต่คือการจัดระเบียบจิตใจ ตั้งสติ ชำระความคิด และวางของหนักที่ใจถือมาตลอดทั้งคืน หลายครั้งที่เราตื่นขึ้นพร้อมกับความคิดค้างคา ความเครียดเมื่อวาน เรื่องที่ยังไม่ได้แก้ คำพูดที่แทงใจ หรือความกังวลที่ยังติดอยู่ในหัว แต่เมื่อเราเปิดเสียงธรรมะ ใจเหมือนถูกพาเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัย พื้นที่ที่ไม่มีใครตัดสิน ไม่มีใครกดดัน ไม่มีใครเรียกร้อง มีเพียงเสียงแห่งปัญญา ที่ค่อยๆพาใจเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ธรรมะยามเช้า จึงเป็นเหมือนลมหายใจใหม่ของชีวิต พาใจที่วุ่นวายกลับมาสงบ พาใจที่หนักกลับมาเบา พาใจที่เร่าร้อนกลับมาเย็นลง และในทุกๆ ครั้งที่เราฟังธรรม บุญจะเกิดขึ้นในใจทันที บุญจากความสงบ บุญจากการลดละความโกรธ บุญจากการคลายความยึดมั่น บุญจากการเห็นความจริง และบุญจากการทำให้ใจของเราขาวสะอาดขึ้นกว่าเดิม วันนี้ขอให้เสียงธรรมะนี้เป็นแสงแรกของวันใหม่ของพวกเรา เป็นพลังเล็กๆ ที่ค่อยๆซึมเข้าใจ ให้ทุกก้าวของวันเต็มไปด้วยสติ ความสงบ และความเบาสบายในใจ ขอให้ใจพี่น้องผู้ฟังทุกท่าน พบกับทางสู่ความสงบแห่งใจ พบกับความเย็นของธรรม พบกับความสุขที่ไม่ต้องมีเงื่อนไข และพบกับบุญที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆในหัวใจของตัวเอง
ข้อที่ หนึ่ง ฟังธรรมเพื่อรู้เท่าทันใจ ไม่ใช่เพื่อเป็นคนดีต่อหน้าคนอื่น คนเรามักถูกสังคมหล่อหลอมให้ทำดีเพื่อให้คนชม ยิ้มเพื่อให้คนรัก พูดดีเพื่อให้คนยอมรับ และแสดงตัวว่าดีเพื่อให้โลกเห็นว่าเราเป็นคนดี แต่ในความเป็นจริง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเป็นคนดีเพราะคนอื่นต้องการ ท่านสอนให้เราดีเพราะใจเรารู้ว่ามันถูกต้อง ไม่ใช่เพราะต้องการคำยกย่อง ไม่ใช่เพราะอยากให้คนมองว่าเราธรรมะเยอะ และไม่ใช่เพราะกลัวถูกตำหนิ ธรรมะไม่ได้ให้รางวัลคนที่ดูดีภายนอก แต่ให้พลังกับคนที่ซื่อสัตย์กับใจตัวเอง การฟังธรรมยามเช้าจึงไม่ใช่พิธีกรรม แต่เป็นการหันกลับมามองว่าตอนนี้ใจเรากำลังเป็นแบบไหน ใจเราหนักหรือเบา มีความโกรธค้างอยู่ในใจไหม มีความเสียใจที่กดทับหัวใจอยู่หรือเปล่า มีความคาดหวังที่กำลังทำให้เราทุกข์อยู่ไหม หลายครั้งเราไม่เคยถามคำถามพวกนี้กับตัวเองเลยทั้งชีวิต เราคิดแต่ไม่เคยสังเกตว่าความคิดมาจากไหน เรารู้สึกแต่ไม่เคยดูว่าอารมณ์นั้นลากเราไปไกลแค่ไหน การฟังธรรมยามเช้าทำให้เรากลับมารู้ กลับมามีสติ กลับมามองใจในแบบที่ไม่เคยมองมาก่อน เมื่อเรารู้เท่าทันใจ ความโกรธก็อยู่ไม่ได้ ความคิดลบก็อยู่ไม่ได้ ความกลัวก็อ่อนแรงลง ความเครียดก็หายไปทีละนิด นี่คือพลังของปัญญา ไม่ใช่พลังที่ทำให้เราดูดีภายนอก แต่เป็นพลังที่ทำให้เราเป็นอิสระจากตัวเอง เพราะคนที่รู้เท่าทันใจ คือคนที่ควบคุมชีวิตได้มากที่สุด ไม่ใช่เพราะเขาแข็งแรง แต่เพราะเขาเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง และนี่คือรางวัลที่การฟังธรรมยามเช้ามอบให้เรา โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากเปิดใจรับมัน ข้อที่สอง การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกสิ่งที่ควรถือไว้ คำว่าปล่อยวาง เป็นคำที่ทุกคนพูดง่าย แต่ทำยากที่สุด เพราะมนุษย์มีธรรมชาติของการยึด เรายึดความทรงจำเก่า เรายึดคนบางคน เรายึดคำพูดไม่ดีที่เคยได้ยิน เรายึดความเจ็บปวด เรายึดความคาดหวัง เรายึดสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ และเมื่อยึดมากขึ้น ใจก็หนักมากขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นการปล่อยวางไม่ใช่เรื่องของความเก่ง แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจ เข้าใจว่าอะไรควรถือไว้ อะไรควรปล่อยให้หลุดไป ปล่อยวางเท่ากับไม่ยึดสิ่งที่ทำให้ใจหนัก ไม่ใช่ เท่ากับยอมจำนนหรือล้มเลิกชีวิต แท้จริงแล้ว ปล่อยวางคือการรักษาใจตัวเอง คล้ายกับคนที่ถือก้อนหินหนักๆไว้ในมือ ยิ่งถือไว้นานเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บ แต่เมื่อปล่อย ไม่ใช่เพราะสู้ไม่ไหว แต่เพราะรู้ว่าไม่จำเป็นต้องถือมันอีกต่อไป การฟังธรรมยามเช้า ช่วยให้เราเห็นชัดว่าเรื่องบางเรื่องในชีวิต จริงๆ แล้วมันไม่ใหญ่โตเท่าใจเราที่ไปยึด คำพูดของคนอื่นไม่เที่ยง อารมณ์ที่ทำให้เราโกรธ เดี๋ยวก็เปลี่ยน เหตุการณ์ที่ทำให้เราเสียใจ สุดท้ายก็ผ่านไป ปัญหาที่คิดว่าหนัก สุดท้ายก็คลี่คลาย ความล้มเหลวที่เจ็บก็ทำให้เราโตขึ้นเสมอ เมื่อรู้ความจริงของสรรพสิ่งว่ามันไม่เที่ยง ใจจะค่อยๆคคลายการยึด แล้วเกิดความรู้สึกว่า เรื่องนี้ไม่คุ้มที่จะถือไว้ การปล่อยวางจึงไม่ใช่การทิ้งทุกอย่าง แต่เป็นการเลือกสิ่งที่จะทำให้ใจเรามีความสุขมากกว่า เพราะบางครั้ง การถือไว้คือการทำร้ายตัวเอง การวางลงต่างหากคือการให้อภัยตัวเอง และให้ชีวิตได้เดินต่อไปอย่างเบาสบาย การฟังธรรมยามเช้าจึงเปรียบเหมือนครูผู้คอยเตือนเราทุกวันว่า วันนี้อย่าแบกสิ่งที่ไม่จำเป็น เพื่อให้เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยใจที่ไม่หนักเหมือนเมื่อวาน
ข้อที่สาม ใจสงบ จึงเห็นชัด ใจวุ่นวายจึงเห็นผิด ในหลายช่วงของชีวิต เรามักตัดสินเรื่องต่างๆ จากอารมณ์ที่กำลังเกิดขึ้น เรามองคนจากมุมแคบ เรามองปัญหาจากความกลัว เรามองอนาคตจากความกังวล และเรามองตัวเองจากความไม่พอใจ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ชีวิตเราหนัก เพราะมุมมองของเราถูกบดบังด้วยใจที่วุ่นวาย เมื่อใจวุ่น มันเหมือนน้ำที่ถูกคนจนขุ่น ต่อให้มีปลาสวยอยู่ในน้ำ เราก็มองไม่เห็น ต่อให้มีทางออกอยู่ใกล้แค่ไหน เราก็หาไม่เจอ ต่อให้คนตรงหน้าไม่ได้ร้าย เราก็คิดว่าเขาร้าย แต่ความจริงแล้ว ปัญหาไม่ได้ยาก ผู้คนไม่ได้แย่ ชีวิตไม่ได้โหดร้ายเกินไป เพียงแต่ใจเรายังไม่สงบพอที่จะเห็นความจริง นี่คือเหตุผลที่การฟังธรรมยามเช้ามีความสำคัญ เพราะธรรมะมีพลังพาใจเรากลับมานิ่ง เหมือนเอาน้ำขุ่นไปวางเฉยๆ ไม่นานมันก็ตกตะกอน กลับมาใสและเห็นได้ชัดเจนอีกครั้ง เมื่อใจสงบ เราจะเห็นคนตามความจริง ปัญหาตามความจริง ความทุกข์ตามความจริง และทางออกตามความจริง หลายครั้งทางออกอยู่ตรงหน้า แต่เรามองมันไม่เห็น เพราะใจเรากำลังวุ่น หลายครั้ง คนที่เราคิดว่าร้าย จริงๆเขาแค่เจ็บ หลายครั้ง สิ่งที่เรากลัว มันไม่ได้เลวร้ายแบบที่คิด แต่ใจที่วุ่นคือคนที่หลอกเรา ใจสงบเพียงไม่กี่นาที อาจเปลี่ยนทั้งวันของเราได้ และใจสงบเพียงไม่กี่วัน อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของเราได้ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมคือการคืนพื้นที่ให้หัวใจ ปล่อยให้มันได้พัก เหมือนเราชาร์จแบตให้โทรศัพท์ ใจเองก็ต้องได้ชาร์จด้วยความสงบเหมือนกัน ข้อที่สี่ ทุกข์ไม่ได้มาทำร้าย แต่เข้ามาเพื่อเตือนใจให้เราเติบโต ไม่มีใครบนโลกนี้อยากทุกข์ แต่ไม่มีใครบนโลกนี้หนีความทุกข์ได้ ความทุกข์เป็นครูที่ซ่อนตัวอยู่ในชีวิตประจำวัน มาพร้อมบทเรียนลึกๆเสมอ แม้เราจะไม่อยากเจอ แต่เราไม่สามารถหลีกหนีได้ หลายครั้ง ความทุกข์เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เข้ามาจากคนที่เรารัก เข้ามาจากงานที่เราทำ เข้ามาจากปัญหาที่เราไม่คิดว่าจะเจอ และเข้ามาจากความคาดหวังที่เรามีต่อตัวเอง แต่ธรรมะสอนว่า ทุกข์ไม่ได้เข้ามาทำร้ายเรา ทุกข์เข้ามาเพื่อบอกว่า ตรงนี้มีอะไรบางอย่างที่เราต้องเรียนรู้ ถ้าไม่มีความผิดหวัง เราจะไม่รู้ว่าต้องวางใจยังไง ถ้าไม่มีการสูญเสีย เราจะไม่เข้าใจคุณค่าของสิ่งที่ยังอยู่ ถ้าไม่มีคนทำร้ายใจ เราจะไม่รู้จักการให้อภัย ถ้าไม่มีการล้มเหลว เราจะไม่รู้ว่าความพยายามสำคัญแค่ไหน ทุกข์จึงเหมือนคนมาสะกิดไหลเรา บอกให้เราหันกลับมาดูใจตัวเองว่า เรากำลังยึดอะไร กำลังคาดหวังอะไร กำลังแบกอะไรเกินจำเป็น และกำลังเดินผิดทางตรงไหน การฟังธรรมยามเช้าช่วยให้เราเห็นว่า ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครู ครูที่บางครั้งสอนด้วยความเจ็บ แต่สอนให้เราตื่นรู้ ให้เราเข้มแข็งขึ้น และทำให้เรามองชีวิตด้วยความเข้าใจมากกว่าเดิม เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของทุกข์ เราจะไม่ต่อต้านมัน ไม่วิ่งหนีมัน แต่เราจะเรียนรู้จากมันอย่างสงบ เพราะรู้ว่า ทุกวันนี้จะพาเราไปสู่ปัญญาในวันหน้า ทุกข์จึงเป็นประตูสู่การเติบโต ไม่ใช่กำแพงที่ปิดทางชีวิต
ข้อ ห้า การยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คือประตูแรกของความสงบ หลายครั้งที่ใจเราไม่สงบ ไม่ใช่เพราะโลกมันวุ่นวายเกินไป แต่เพราะเราพยายามควบคุมในสิ่งที่ไม่เคยอยู่ในการควบคุมของเราเลย เช่น อยากให้คนอื่นพูดดี อยากให้ชีวิตไม่มีปัญหา อยากให้โชคดีตลอด อยากให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่ใจต้องการ ความจริงคือ โลกไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อตามใจเรา แต่ถูกสร้างมาให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันด้วยใจที่มั่นคงกว่าเดิม ธรรมะจึงสอนเสมอว่า ทุกความไม่พอใจในใจเกิดจากการไปฝืนสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ การยอมรับไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือสติและปัญญาที่เห็นความจริงว่าอะไรเป็นของเราอะไรไม่ใช่ของเรา ลองถามตัวเองสั้นๆ สิ่งที่ทำให้ใจเราหนักอยู่ตอนนี้ เราควบคุมมันได้จริงหรือ ถ้าควบคุมไม่ได้ก็วาง ถ้าควบคุมได้ก็ทำเต็มที่ นี่คือความสงบแบบคนมีปัญญา ไม่ใช่ความสงบเพราะทุกอย่างดี แต่เพราะเรามีสติพอไม่ให้สิ่งภายนอกนำชีวิตภายในของเรา ยิ่งยอมรับเร็ว ใจยิ่งเบาเร็ว ยิ่งฝืนมาก ใจยิ่งเหนื่อยมาก การยอมรับคือทักษะที่พาให้เราเก่งขึ้นจากข้างใน ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีพิธีการ แค่เห็นความจริงตามความจริง แล้วความสงบจะเบ่งบานขึ้นในใจเอง ข้อ หก การปล่อยวางไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการเลือกแบกเฉพาะสิ่งที่ควรแบก คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า ปล่อยวางคือการไม่รับผิดชอบ แต่แท้จริงแล้วตรงกันข้ามเลย ปล่อยวางเท่ากับเลือกสิ่งที่ควรเก็บ บวกเลือกสิ่งที่ควรปล่อย เหมือนคนเดินทางไกล ถ้าเราแบกของทุกอย่างไว้บนหลัง แม้มีแรงขนาดไหน ไม่นานก็ต้องล้ม แต่ถ้าเราเลือกแบกเฉพาะของจำเป็น ทางยาวแค่ไหน เราก็เดินได้อย่างสงบและไกลกว่าเดิม ธรรมะบอกว่า สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นความผูกพันที่ผิดพลาดกับปัญหานั้นต่างหาก ตัวอย่างง่ายๆ คำพูดคนอื่นที่เราเอามาคิดทั้งคืน อดีตที่แก้ไม่ได้แต่ยังตามหลอกหลอน ความคาดหวังที่สูงเกินความจริง ความผิดพลาดเล็กน้อยแต่เราขยายจนใหญ่ สิ่งเหล่านี้ไม่ควรถูกแบก เพราะมันไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว การปล่อยวางคือการถามตัวเองว่า สิ่งนี้มีประโยชน์กับชีวิตฉันไหม ถ้าไม่มีก็ปล่อย ถ้าใช่ก็แก้ไขอย่างมีสติ การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการรักษาพลังชีวิตของตัวเอง เราจะไม่ปล่อยให้ปัญหาเล็กๆ ตัดกำลังใจใหญ่ๆของเรา เราไม่ปล่อยให้คำพูดคนอื่นทำลายความสงบของเรา เพราะสุดท้ายแล้ว ใจสงบคือสมบัติชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิต ใครรักษาใจได้ คนนั้นคือผู้ชนะที่แท้จริง แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครชม แต่ใจเราจะรู้เองว่าเบาสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ข้อ เจ็ด การรู้เท่าทันอารมณ์ คือกุญแจเปิดประตูสติ คนส่วนมากไม่เคยแพ้คนอื่น แต่แพ้อารมณ์ของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า อารมณ์โกรธทำให้พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด อารมณ์น้อยใจทำให้เข้าใจผิดในสิ่งที่ไม่ได้เป็นจริง อารมณ์กลัวทำให้เรายอมแพ้ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่ม อารมณ์ฟุ้งซ่านทำให้ใจเราวุ่น ทั้งที่เรื่องจริงอาจไม่มีอะไรเลย ธรรมะสอนว่า อารมณ์เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว แต่ความเสียหายจากอารมณ์ชั่ววูบอาจอยู่ยาวนานมาก การรู้เท่าทันอารมณ์คือการหยุดก่อน ไม่ใช่หยุดทำ แต่หยุดเพื่อเห็นความคิดของตัวเองให้ชัดก่อนที่จะทำ ลองฝึกง่ายๆ เมื่อโกรธ หยุดหายใจลึกสามครั้ง เพราะลมหายใจคือเชือกที่ดึงใจให้กลับเข้าที่เดิม เมื่อเศร้า สังเกตว่าความเศร้านี้จริงแค่ไหน หลายครั้งเป็นเพียงความคิด ไม่ใช่ความจริง
เมื่อตื่นตระหนก ถามตัวเองว่าอะไรที่เกิดจริง แยกความจริงออกจากความคิดเพ้อเจ้อให้ได้ เมื่ออารมณ์พุ่งสูง เลื่อนการตัดสินใจออกไป การตัดสินใจตอนอารมณ์พุ่งคือทางลัดสู่ความเสียใจเสมอ เมื่อเรารู้เท่าทันอารมณ์ ความสงบจะไม่หนีไปไหน ใจเราจะเหมือนผิวน้ำที่นิ่ง เห็นทุกอย่างชัด เห็นปัญหาชัด เห็นทางแก้ชัด ไม่ใช่เพราะโลกสงบขึ้น แต่เพราะใจเราเข้าที่แล้ว นี่คือทักษะที่คนฉลาดทางใจทุกคนมี และเป็นทักษะที่ฝึกได้ เริ่มได้ทุกวัน ข้อ แปด การมีสติในทุกการกระทำทำให้ชีวิตไม่สะดุดและไม่หลงทาง สติคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสย้ำมากที่สุด เพราะต่อให้เรามีความรู้มากแค่ไหน ถ้าขาดสติเราก็ผิดพลาดได้ง่ายที่สุด สติมีหน้าที่เหมือนไฟฉายในใจ เมื่อมีสติเราจะเห็นว่าแต่ละคำพูด แต่ละการกระทำมีผลต่อชีวิตอย่างไร เมื่อไม่มีสติทุกสิ่งจะกลายเป็นการทำแบบเผลอเรอ และนำไปสู่ความเสียใจภายหลังเสมอ บางคนชีวิตล้มเหลวไม่ใช่เพราะเขาโง่ แต่เพราะเขาทำอะไรแบบลืมตัวมากเกินไป พูดโดยไม่คิด ทำโดยไม่ดูผล ตอบโต้ด้วยอารมณ์ ทำงานด้วยความเร่งรีบไร้สติ สุดท้ายก็สะดุด หกล้ม เจ็บซ้ำๆ การมีสติไม่ต้องใช้เวลานาน ไม่ต้องเข้าป่า ไม่ต้องนั่งสมาธิทั้งวัน แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น เดินก็รู้ว่ากำลังเดิน กินก็รู้ว่ากำลังกิน ทำอะไรก็รู้ทันใจตัวเอง โกรธก็รู้ว่าโกรธ ดีใจก็รู้ว่าใจเริ่มพองขึ้น ถ้ารู้ทันก็ไม่หลง ถ้าไม่หลง ใจก็ไม่วุ่น ธรรมะจึงบอกว่า คนมีสติคือคนที่ชีวิตชัดเจนที่สุด เพราะเขาไม่ปล่อยให้ความคิดพาไปในเส้นทางที่ไม่จำเป็น ชีวิตจะค่อยๆเรียบง่ายขึ้น ไม่สะดุด ไม่วุ่น ไม่หลงทาง เพราะทุกย่างก้าวมีความรู้สึกตัวเป็นเพื่อนร่วมทางอยู่เสมอ คนมีสติจึงเป็นคนที่แพ้ยากที่สุด เพราะเขาไม่แพ้ใจของตัวเอง
ข้อ เก้า ความเงียบคือพลังลึกที่พาใจกลับบ้าน ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงคน เสียงปัญหา เสียงข่าวร้าย เสียงเปรียบเทียบ มีคนเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจว่า ความเงียบคือสมบัติที่ช่วยให้ใจฟื้นตัวเร็วที่สุด ความเงียบไม่ได้หมายถึงการอยู่คนเดียว แต่หมายถึงภายในเราไม่วุ่น ไม่รบเร้าตัวเอง แม้จะมีคนมากมายอยู่รอบตัว แต่ใจเราก็เงียบได้ ถ้าเราไม่ดึงเรื่องราวฟุ้งซ่านเข้ามาเติม ธรรมะจึงสอนว่า เมื่อใจเงียบ ปัญหาที่เคยดูใหญ่ จะกลายเป็นเพียงเรื่องที่แก้ได้ ความเงียบทำให้เรามองเห็นทุกอย่างชัดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของตัวเอง ความจริงของปัญหา หรือเจตนาของคนรอบข้าง เพราะไม่มีเสียงภายในรบกวน เราจะฟังสัญญาณที่แท้จริงของชีวิตได้ดีขึ้นมาก ลองสังเกตดูว่า เวลาที่เราทุกข์หนักๆ สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่เสียงปลอบใจมากมาย แต่เป็นพื้นที่เงียบให้ใจได้พัก เพื่อให้สติกลับมา เพื่อให้ความคิดเข้าที่ เพื่อให้ใจหายเหนื่อย ความเงียบคือที่พักใจที่ไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่ต้องเดินทาง และไม่ต้องขอใคร เราสร้างได้ทันที แค่หยุดดึงความคิดลบเข้ามา ยิ่งใจเงียบ ความสงบยิ่งขยาย ยิ่งสงบ ความคิดยิ่งเฉียบ ยิ่งเฉียบ ชีวิตยิ่งเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง คนที่รู้จักความเงียบ คือคนที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะเขาควบคุม โลกภายในได้ แม้โลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม ข้อ สิบ ความดีที่ทำเป็นประจำคือเกราะป้องกันใจที่ดีที่สุด ไม่มีสิ่งใดคุ้มครองเราได้ดีเท่ากับ ความดีที่เราทำด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่ใช่เพราะความดีมีเวทมนต์ แต่เพราะความดีทำให้จิตใจของเราตั้งอยู่ในภาวะที่สงบและมั่นคง บางคนคิดว่า ความดีเป็นเรื่องไกลตัว แต่ความดีจริงๆ คือ สิ่งเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน เช่น ไม่ทำร้ายใจใคร ไม่พูดทำลายความรู้สึกคนอื่น ซื่อสัตย์กับงานและชีวิต ช่วยคนเท่าที่ช่วยได้ มีเมตตาแม้คนที่ไม่รู้จัก ธรรมะบอกว่า ทำดีสม่ำเสมอ แม้เล็กน้อย ก็มีค่ามากกว่าความดีครั้งใหญ่ที่ทำเพียงครั้งเดียว เพราะความดีที่ทำต่อเนื่อง จะค่อยๆสะสม กลายเป็นแรงผลักดันภายใน ทำให้เราคิดดี พูดดี ทำดี และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตโดยไม่ต้องพยายาม ความดีทำให้ใจเราโปร่งใส ไม่หนัก ไม่อึดอัด ไม่ต้องคอยระแวง ไม่ต้องคอยซ่อนเร้น เมื่อเราทำดี ใจจะสงบ เพราะไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่มีอะไรต้องหลบซ่อน จึงเหมือนมีเกราะป้องกันความทุกข์บางอย่างโดยอัตโนมัติ ยิ่งเราทำดี ใจจะยิ่งแข็งแรง ยิ่งใจแข็งแรง ชีวิตยิ่งมั่นคง และยิ่งมั่นคง เราจะยิ่งผ่านปัญหาต่างๆ ได้อย่างไม่หวั่นไหว สุดท้ายแล้ว ความดีไม่ได้เปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่จะเปลี่ยนตัวเราให้เป็นคนที่อยู่กับโลกได้อย่างสงบที่สุด
ชีวิตคนเราวุ่นวาย ไม่ใช่เพราะโลกโหดร้ายเกินไป แต่เพราะใจเราไม่สงบพอ เราโกรธง่าย เราคิดมาก เราอยากควบคุมสิ่งที่ทำไม่ได้ เรายึดติดกับอดีต กับอนาคต จนลืมอยู่กับปัจจุบัน การฟังธรรมยามเช้าเป็นเหมือนการคืนพื้นที่ให้ใจ หยุดพักสายตาจากเรื่องวุ่นวาย เปิดประตูให้ใจได้มองเห็นความจริงของชีวิต และทำให้เรารู้เท่าทันความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ของตัวเอง การฟังธรรมช่วยให้เราเข้าใจว่า ความสงบไม่ได้เกิดจากโลกเงียบหรือไม่มีปัญหา แต่เกิดจากใจที่รู้จักปล่อยวาง ปลง ไม่ยึดติด และรู้ว่าควรแบกอะไรไว้ หรือปล่อยอะไรลง ความทุกข์ไม่ได้มาทำร้ายเรา แต่เป็นครูที่เตือนใจให้เราเติบโต ความผิดหวัง ความสูญเสีย หรือความล้มเหลว ล้วนเป็นบทเรียนที่สอนให้เรามีสติ มีปัญญา และเข้มแข็งขึ้น ใจที่สงบจะทำให้เราเห็นทุกสิ่งชัดเจน ไม่บิดเบือน ไม่วุ่นวาย ไม่ถูกอารมณ์นำทาง การมีสติในทุกการกระทำช่วยให้ชีวิตไม่สะดุดและไม่หลงทาง เราจะพูดดี ทำดี และตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ด้วยความรู้เท่าทัน การยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความฉลาดในการรักษาพลังชีวิตของตัวเอง การปล่อยวางไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกแบกเฉพาะสิ่งที่ควรแบก ความเงียบเป็นพลังลึกที่ทำให้ใจฟื้นตัว มองเห็นปัญหาและทางออกชัดขึ้น ความดีที่ทำเป็นประจำ แม้เพียงเล็กน้อย ก็เหมือนเกราะป้องกันใจที่ดีที่สุด ทำให้ใจสงบ โปร่งใส และมั่นคง แม้โลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด ใจที่ฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่อง จะผ่านทุกปัญหาได้อย่างไม่หวั่นไหว ดังนั้น ทางสู่ความสงบแห่งใจไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ ไม่ใช่ที่คนอื่น แต่อยู่ที่การฟังธรรม รู้เท่าทันใจ ปล่อยวางสิ่งไม่จำเป็น มีสติในทุกลมหายใจ รักษาความดีทุกวัน และให้ใจได้เงียบพักอย่างแท้จริง ใจที่สงบเย็นคือบุญที่เกิดขึ้นในตัวเราเอง เป็นสมบัติชิ้นใหญ่ที่พาเราผ่านชีวิตได้อย่างมั่นคงและสงบสุข ยิ่งฝึกฝนทุกวัน ยิ่งฟังธรรมทุกเช้า ยิ่งพบกับความสุขใจที่แท้จริง ไม่ใช่ความสุขจากโลกภายนอก แต่เป็นความสุขจากภายในที่ยั่งยืนและสว่างไสวตลอดไป